รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line @nattaauto
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะรถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับเจ้า Honda CR-V 2.4 EL ค่ะ ขับ 2 สีขาวปี 2013 ค่ะสำหรับบ้านไหนนะคะ ที่อยากได้ CR-V ไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ คันนี้ได้มากับใหม่ ๆ เลยค่ะ ไปซื้อเองกับมือเลยค่ะ อันนี้ซื้อกับเจ้าของโดยตรงเลยนะคะ มีการคุยกันดูแลลูกค้าดูแลมาดีมากๆนะคะ มีการเข้า service ศูนย์ทุกระยะเลยนะสำหรับลูกค้าใหม่ที่ได้ไปนะคะ บอกเลยว่าสามารถเอาเข้า service ศูนย์บริการ Honda ที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศเลยนะคะคันนี้ โอเค ใครที่อยากดูรีวิวแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ และยังไงเดี๋ยวตามอ้อยมาดูรีวิวกันเลยค่ะ มากันที่ด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ ตัวโคมไฟหน้านะคะ คืออ้อยอ่ะไม่ได้มีการล้างโคมไฟหรือทำอะไรกับตัวรถเลยนะคะ ยังมีความเหลืองของการใช้งาน เพราะว่ารถปี 2013 ถ้าเทียบตอนนี้ก็คือ 9 ปีแล้วนะคะ ตัวไฟเนี่ยก็จะมีความเหลืองบ้างตามการใช้งานทั่วๆไปนะคะ แต่ตรงนี้ถ้าลูกค้าซีเรียสนะคะ เดี๋ยวทางร้านสปาแล้วก็ล้างโคมไฟให้อยู่ในสภาพที่สวยและใสค่ะ ไฟหน้านะคะจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้าค่ะเป็นรังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำค่ะ ตัวโลโก้ H Mark นะคะ แล้วก็มีคิ้วโครเมียมตัดรอบตัวกระจังหน้าด้วยนะคะ ด้านหน้าค่ะก็จะได้ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ายทะเบียนเป็นป้ายกรุงเทพแล้วนะ ลูกค้าได้ป้ายนี้ไปเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถกันค่ะ คันนี้นะคะล้อแม็กค่ะ เป็นแม็กอัลลอยขอบ 18 ค่ะ สเปคโรงงานเลยค่ะ ก็คือมากับตัวรถเป็นลายนี้เลยนะคะ ซีรีส์ยางนะคะจะเป็น 25560 R18 นะคะ ถือว่าสภาพใหม่มากๆเลยนะ ล้อแม็กไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะ ฝาครอบกระจกค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเป็นเจน LED แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะ กุญแจคันนี้ได้เป็นกุญแจทั้งหมด 2 ดอกนะคะ ทั้งดอกหลักและสำรองใช้งานได้เหมือนกันเลย วิธีการขึ้นรถนะคะ ง่ายมากๆ แค่เพียงกดล็อก 1 ทีนะคะ ปลดล็อกใช้มือสัมผัสก็สามารถปลดล็อกได้เลยนะคะมาต่อกันที่ภายในตัวรถเลยค่ะ แผงข้างนะคะ สภาพใหม่ๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะ โครงสร้างนะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีทำสีกบทับ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะ คันนี้นะคะมีการติดตั้งในส่วนของตัวบันไดเสริมข้างมาให้ด้วยนะคะ เพื่อการขึ้นลงที่แบบว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเนาะบ้านไหนมีเด็กมีคนชรานะคะ ก็สามารถเหยียบบันไดแล้วก็เดินขึ้นได้เลยนะคะ ประตูบานต่อไปค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเลยค่ะ โครงสร้างด้านหลังนะ เห็นอาร์คชัดๆนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลย คันนี้ไปเลือกซื้อเองกับมือเลยนะคะ บอกเลยว่าเจอเจ้าของตรงด้วยรถได้มาสภาพแบบนี้เลยค่ะ คือเจ้าของเดิมคือดูแลมาดีมากๆเลยนะคะ สีตัวรถเนี่ยมีแค่รอยขนแมวทั่วไปเลยค่ะ ไม่มีแผลสดไม่มีอะไรเลยนะ และภายในสะอาดกริบเลยนะคะ มากันที่ด้านท้ายตัวรถนะคะ ปลายท่อเป็นปลายท่อโครเมียมนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ มีการติดตั้งในส่วนของตัวเขาเรียกว่าอะไรที่ลากจูงนะคะ บางบ้านเนาะสายแคมปิ้งนะคะ ก็จะมีตัวลากจูงได้ด้วยหรือตัวชาร์จไฟนะคะ เสียบชาร์จไฟเวลาที่เราไปแคมปิ้งนะคะ หรือลากเรือลากจักรยานไอเขาเรียกว่าอะไรนะ เสียบจะใส่ขนจักรยานหรืออะไรเงี้ยค่ะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานเลยนะคะ อันนี้ติดตั้งแถมให้ลูกค้าไปเลยนะ ระบบความปลอดภัยก็คือมีกล้องมองหลังมาให้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆแสดงผลที่หน้าจอด้านในเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่หูด้านหลังคือกว้างมาก โอ้ my god เก็บของได้เยอะมากนะคะ มีแผ่นจากบางสัมภาระท้ายให้ด้วยนะคะ แล้วก็พวกอุปกรณ์แม่แรงนะคะ อุปกรณ์เปลี่ยนล้อจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ยังอยู่ครบหมดเลยล้อแม็กแล้วก็ล้ออะไหล่ได้เป็นล้อแม็กด้วยนะคะ ด้านหลังโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ เพื่อนๆน็อตเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะ ไม่มีการทำสีกบทับนะ แล้วก็ตัวอาร์คเดิมจากโรงงานตรงรางน้ำนะคะ ยังอยู่ครบเลยค่ะเพื่อนๆโอเค ไปต่อกันเลยนะคันนี้นะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารค่ะ รองรับน้ำมันสูงสุดนะคะ กันที่ E85 เลยค่ะ สามารถเติม E85 ได้เลยนะคะคันนี้ มาต่อกันที่ประตูบานต่อไปค่ะ นี่เลยค่ะ แผงข้างสะอาดๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะ โครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานสีทั้งสองฝั่งสีเต็มนะคะ ไม่มีการเก็บเคลียร์สีหรือเก็บสีได้มาสภาพนี้เลยแค่ล้างสปาทำความสะอาดให้เพื่อนๆดูเท่านั้นเองนะคะ มาต่อกันที่ประตูบานต่อไปค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเช่นกันเลยค่ะเพื่อนๆ มาเลยนะ โครงสร้างนะคะ เห็นอาร์คชัดๆนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ สายนี้คือสายไฟคือตัวกล้องหน้ารถนะ ติดตั้งมาให้แล้วนะคะ ก็ให้ไปกับลูกค้าแบบนี้เลยนะ โอเค ดูกันมารอบๆคันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีเบนซินค่ะ เครื่องยนต์สะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีการรั่วซึมไม่มีความเยิ้มจากการใช้งานมาที่หนักเลยนะคะ มาต่อกันที่โครงสร้างค่ะ ฝากระโปรงด้านหน้ามีไขนะคะ มีไขแกะทำสีทั่วไปนะคะ เพราะว่าตัว ฝานะคะจะยังมีตัวบาร์โค้ดเขาเรียกว่าหมายเลขตัวถังนะคะ ที่ติดมาจากตอนออกห้างป้ายแดงยังคงอยู่ค่ะ ก็คือแค่มีการเคลียร์สีทั่วไปตามการใช้งานค่ะ การันตีว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ เพราะตัวคานหน้านะคะรูยังกลมอาร์คยังชัดอยู่ค่ะ ลูกค้าคือดูแล้วอ้อยบอกเลยว่าเฮ้ยตรงเนี้ยโอเค ฝาแกะนะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ จะได้ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องกังวลใจ เพราะว่าบางคนไม่สะดวกเดินทางมาดูรถจริง ๆ นะ ดูให้แล้วบอกแล้วว่าตำหนิมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ สามารถตัดสินใจได้เลยนะ โอเค ยังไงเดี๋ยวเราไปดูความสวยความสดภายในตัวรถกันค่ะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถกันนะคะ ภายในตัวรถของเจ้า Honda CR-V คันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยค่ะ สเปคโรงงานนะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับนะแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ ใครที่หาอยู่นะคะ บอกเลยว่าสเปคแน่นมากๆเลย แล้วก็ตัวสภาพเบาะนะคะ ไม่มีการใช้งานมาที่หนักหรือโทรมเลยนะคะ ทุกอย่างยังคงสภาพที่สมบูรณ์อยู่เลยค่ะ จากโรงงานเลยนะ ระบบความปลอดภัยของคันนี้นะคะ จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ แล้วก็ตัวเบาะคนขับ แล้วก็เบาะคนนั่งด้านหน้านะคะ ความใหม่ของคันนี้คือจะบอกว่าอะไรล่ะคอนโซลเนี่ยไม่มีรอยแบบว่าถลอกหรือว่าการติดแบบพวกพระหรืออะไรเนี่ยที่มันมีความเยิ้มหรือมีคราบกาวหรืออะไรอย่างนี้เลยนะคะ clean มากๆเลยนะ ตัวหน้าจอคันนี้นะคะ สามารถรองรับ DVD นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ หรือ Map นะคะ ตัว Navigator ได้เลยนะคะ ก็คือเชื่อมต่อตัวหน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะ ระบบแอร์จะเป็นแอร์แบบออโต้นะคะ สามารถเลือกปรับอุณหภูมิได้เลยนะ ตามความเย็นเหมือนแอร์บ้านเลยค่ะ 20 21 22 องศาคือได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์ ที่วางแก้ววางได้ถึง 3 ใบเลยนะคะ แล้วก็ที่มีช่องเก็บของตรงนี้กระจุกกระจิกนะคะ วางนามบัตรเสียบการ์ดเหรียญอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ ช่องเก็บของด้านในนะคะ ก็จะมีตัวเสียบ USB ค่ะ ที่สามารถเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่ชาร์จไฟอยู่นี่เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นช่องเก็บของที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ครบเลยนะอ้อยบอกเลยว่าครบเลยคันนี้นะคะ มาที่ด้านหน้าของอ้อยนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ยังลื่นมืออยู่เลยอะค่ะ เพื่อนๆไม่มีแบบว่าขรุขระเลยนะ ฝั่งซ้ายจะเป็นระบบปรับสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงทั้งหมดเลยค่ะ หรือว่าจะบลูทูธรับสายวางสายพวงมาลัยได้หมดเลยนะคะ ฝั่งขวาค่ะจะเป็นระบบ Cruise Control ค่ะ เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ สามารถล็อกความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดได้เลยนะ คันนี้มีในส่วนของตัวเกียร์ Paddle Shift ด้วยนะคะสำหรับคนที่ชอบปรับเกียร์เล่นนะคะ บวกลบนี่เลยค่ะ ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะคะ ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ ฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็นระบบปัดน้ำฝนค่ะ ฝั่งขวาเป็นระบบไฟค่ะ ระบบสตาร์ทของคันนี้นะคะ จะเป็นระบบ push start ค่ะกุญแจไม่ต้องหยิบออกจากกระเป๋าเลยนะคะ ใส่ไว้ในกระเป๋าเลยเหยียบเบรกกดสตาร์ทเดินทางได้เลยค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้นะ เดี๋ยวมาดูพร้อม ๆ กันเลยนะคะ อยู่ที่ 17,202 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ รถ 9 ปีวิ่งแสนโลนะคะ สภาพแบบนี้จะหาที่ไหนได้นะคะ สภาพใหม่มากๆเลยค่ะ โอเค มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ เป็นสวิตช์ควบคุมกระจกนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะ เป็น central lock มาให้ด้วยนะคะ กระจกเป็นออโต้หนึ่งฝั่งคือฝั่งคนขับ คือไอ้ชอบอีกอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยคือไอ้รู้สึกว่าบางทีเราขึ้นทางด่วนหรือเหรียญหรือวางเงินหรือการ์ดอะค่ะ มันสามารถวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ถือว่าใช้งานแบบสะดวกสบายมากๆ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะ ตัวเบาะด้านหลัง จะพูดยังไงดี แทบจะไม่เคยมีคนนั่งเลยมั้ง เพราะว่ามันตึงมากเลยค่ะ ตัวหนังนะคะ แล้วก็ใหม่มากไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ระบบแอร์นะคะ แถวหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ เพราะมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ นั่งกันเย็นสบายทั่วถึงรอบคันแน่นอน คือฟังก์ชันในรถ 9 ปีอ้อยมองว่ามันก็ครบครันแล้วนะกับรถ CRV สักหนึ่งคัน ก็คือ feel เหมือนได้ตัวท็อปไปแล้วอะนะคะณปัจจุบันนี้มีอะไรคันนี้ก็มีเหมือนกันหมด และที่สำคัญขับดีมากค่ะ เพราะว่าคันนี้อ้อยไปรับมาจากระยอง ไปเองซื้อเองกับมือเลยนะคะ ขับกลับมาคือเป็นคนขับคันนี้กลับมาเลยนะ ขับดีมากสมรรถนะดีเหยียบสนุกมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างค่ะ ตามอ้อยลงไปเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้อ้อยอยู่กับเจ้า Honda CR-V 2.4 EL สีขาวนะคะ ขับ 2 ปี 2013 เลขไมล์เพียงแค่ 110,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าใช้งานมันน้อยมากๆเลยนะคะ คันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ราคาออกห้างป้ายแดงประมาณ1.4 ล้านนะคะ วันนี้อ้อยเอามาขายให้เพื่อนๆเพียงแค่ 569,000 บาทค่ะ save ไปประมาณเกือบเกือบล้านเลย ราคานี้สภาพนี้สเปคแบบนี้นะคะ ใครที่หาอยู่รีบเลยนะ บอกเลยว่าช้าอดหมดแน่นอนนะคะ โอเค โปรโมชั่นดีๆนะคะ เรายังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เรายังมีดอกเบี้ยค่ะ 0%ให้ลูกค้าฟรีไปเลยนะคะ 1 ปีแรกค่ะ หรือค่ะอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษตลอดสัญญาค่ะ เราให้ดาวยาวนานสูงสุดกันที่ 5 ปีกันไปเลยค่ะ หรือค่ะอยากผ่อนสบายๆนะคะ สามารถเลือกผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ 84 เดือนกันเลยค่ะเพื่อนๆ โอเค ดูคลิปนี้แล้วอยากได้รถแล้วโทรหาอ้อยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 062 ค่ะ 564 6455 นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ @ณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทาง Facebook Fanpage YouTube ได้หมดเลยค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะณัฎฐาออโต้ยินดีให้บริการค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยค่ะ โอเคดูแล้วนะ ยังไงฝากน้องคันนี้ไว้อีกสักหนึ่งคันนะคะ แล้วเดี๋ยวอ้อยจะเอารถดีๆมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้อ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.